สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุดฝานะครับผม ห้าสิบหก มิลนะครับผมอันนี้ต่อยอดไป ห้าสิบเจ็ด มิลได้เลยนะครับผมในชุดฝาเดียวเลยนะครับ แล้วก็อ่ามามาดูกันว่าเราต้องเปิด port ยังไงมีข้อควรระวังตรงไหนบ้าง การใส่คงใส่แคมสปริงวาล์วเราต้องดูยังไงนะครับ ต้องเช็คยังไงนะครับ ข้อควรระวังมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวบอกหมดเลยนะครับ เอาไปต่อยอดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณจะทำลูกขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ หรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อยอดได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นฝาอ่าร้อยยี่สิบห้าบังลมนะครับผมนะครับ ตัวหัวฉีดนะครับ หรือจะเป็นร้อยยี่สิบห้าคาบูหรือร้อยยี่สิบห้าปาวานก็ใช้แนวทางเดียวกัน ไม่ว่ารถร้อยสิบไอหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้แนวทางเดียวกันหมดเลยนะครับผม และมีข้อควรระวังตรงไหนบ้างนะครับ เรื่องสปริงวาล์วเรื่องแคมนะครับ หลังวงหลังวาล์วอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาแนะนำให้ไปไปต่อยอดกันได้เลยนะครับผม โอเค ใจความสำคัญก็คือสามอย่างนี้ต้องมีก่อนนะครับ ชุดนี้เขาสั่งผมไว้นะครับผมนี่นะครับ อ่า นี่ไปปทุมธานีนะครับผมก็ให้ผมเซ็ตให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปประกอบได้เลยนะครับ ก็คือของเขาก็คือเขาบอกหัวลูกสูบมาว่าใช้หัวลูกแบบไหนยังไงใช้งานประเภทไหน ผมก็จัดให้ได้เลยนะครับ ชุดนี้ต่อยอดไป ห้าสิบเจ็ด ได้เลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับผม โอเค สิ่งที่ต้องมีก็คือต้องมีฝาแน่นอนนะครับ ฝาแคมก็ต้องเลือกให้ให้เหมาะกับการใช้งานของเรานะครับ จะเป็นรถเข่งนะครับ หรือเชงอ่าหรือว่ารถทิปดันโลใช้งานก็แล้วแต่เราก็ต้องเลือกให้เหมาะนะครับผมสปริงวาล์วนอกนะครับ ทั้งนอกทั้งในนะครับ เราก็ต้องเลือกให้เหมาะนะครับ ไม่ใช่เป็นรถคาบูหรือรถหัวฉีดเราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกันนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าแปลงเป็นไฟ เอส สี่ นะครับ ก็คือแปลงแปลงจาก เอส สาม เป็น เอส สี่ นะครับผมนะครับ ก็ฝาผมเซตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มาดูกันนะครับ ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ ที่การแต่งฝาก็คือ เรียวๆสดๆเลยนะ นี่ตรงบาร์เหล็กเนี่ย ข้อควรระวังเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยบางคนแต่งเพลินแต่งเพลินจนบ่าเหล็กเนี่ยทรุด พอบ่าทรุดใช่ไหมครับ พอบ่าทรุดทีนี้วาล์วมันก็รั่ว ปิดไม่สนิท พอวาล์วรั่วปิดไม่สนิทการอ่า slow หรือว่าอ่าการจุดระเบิดก็ผิดเพี้ยนรถก็ไม่แรงไม่มีกำลังนะครับ ถ้าวาล์วรั่วแล้ว ทีนี้บางคนพอวาล์วรั่วแล้ว มันเป็นหนักๆเข้าเป็นรอยลึกๆหนักๆแล้ว เราไปบดวาล์วใบวาล์วเนี่ยนะครับผมมันก็ยิ่งจมจมลงไป นึกออกไหมครับ พอจมลงไปหลังวาล์วก็จะลอยเพราะมันมันลึกลงไปหลังวาล์วมันก็จะลอยออกไปใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ทำให้สปริงวาล์วนิ่ม วาล์วก็ร้องอีกนะครับผมต้องดูต้องระวังให้ดีนะครับ แล้ววาล์วเนี่ยนะครับ ข้อควรระวังก็คือทางไอดีไอเสียนะครับ ต้องเป็นวาล์วลอย วาล์วลอยคืออะไรนะครับผมนี่ มันจะลอยแบบนี้ เนี่ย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 มันจะมีเนี่ยเป็นคลื่นนี่คือวาล์วลอยแบบนี้ลอยนะครับ ถ้าวาล์วจมลงไปแบบนี้มันไม่ค่อยแรงนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยต้องตรงเนี้ยต้องก็ต้องชิด curve ตรงเนี้ยก็ต้องชิดนะครับผม ชิดแต่ว่าไม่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 เปิดไอดีไอเสียไม่ได้ชนนะ ชิดนะครับผมจะดีกว่า เพราะว่าอะไรใช่ไหมเราจะหลบวาล์วง่าย เราจะหลบวาล์วง่ายเพราะว่าถ้ามันห่างออกไปแบบนี้มันทางหรือมันห่างออกไปเนี่ยมันชิดขอบนี่มากเกินไปอ่ะ มันมันก็จะหลบวาล์วยากแล้วลูกก็ชอบแตกนะครับแหวนร่องแหวนชอบแตกนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งนะครับผมเนี่ยสำคัญเนี่ยการเลือกทำฝาเนี่ยก็สำคัญนะครับผม มุมของฝามุมอะไรก็แล้วแต่นะครับเฉพาะตรงนี้ก็เยอะแล้วนะครับผมแล้วก็ curve ตรงนี้ตรงนี้อย่าให้อากาศหรือช่องอากาศเนี่ยบังเวลาจุดระเบิดอย่าให้มันบังนะครับอย่าให้มันเป็นคลื่นทั้ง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 ซ้ายและขวาเลยนะครับแล้วก็เบ้าเนี่ยเราก็ต้องขุดเราจะขุดแบบไหนบางฝาผมขุดบางฝาผมไม่ขุด เพราะอะไรเพราะเราต้องดูหัวลูกด้วยว่าเราใช้หัวลูกแบนหรือหัวลูกหัวนูนแบบไหนก็ต้องเลือกให้เหมาะนะครับผมส่วนทางเดินไอเดียเสียเราก็แต่ง ให้มันเหมาะกัน กับการใช้งานของเราอันนี้ไล่น้ำมันแก๊สเก้าสิบห้านะนะครับผมไล่น้ำมันแก๊สเก้าสิบห้าทางเดินไอเดียเสียผมจัดให้แล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมและข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ หลังวาล์วเนี่ยนะครับผม เนี่ยบาวาล์วเนี่ย เวลาเราใส่สปริงวาล์วเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องมีการตรวจเช็คด้วย นะครับมีการตรวจเช็คด้วยว่าอ่าประกอบอะไรเรียบร้อยตั้งระยะวาล์วเรียบร้อยกับฝาเปาเนี่ย ก็ต้องหมุน overlap ดูว่าสปริงวาล์วนั่งไหม นะครับถ้าสปริงวาล์วไม่นั่ง เช็คดีแล้วท้องแคมท้องแคมชนไหมท้องแคมชนไหมก็คืออะไรใช่ไหม นี่ สมมติด้านนี้อ่ะ นี่คือห้องแคมมันใช่ป่ะเวลาเราใส่แคมเข้าไปเนี่ยนะครับผม เนี่ยเวลาเราใส่แคมเข้าไปเนี่ย มันจะมีท้องแคมเวลาเราเอาใส่ลูกปืนแคมเราหมุนเนี่ย แค่ใส่ไรลูกปืนแคมกับแย่เข้าไปเนี่ยให้ตรงล็อกก่อนไม่ต้องใส่สปริงวงสปริงวาล์วอะไรก่อนก็ได้เราหมุนเนี่ยดูว่าท้องแคมติดไหมถ้าท้องแคมติด แคมมันยกสูงใช่ไหมเราก็ต้องเจียท้องแคม เจียห้องเนี้ยเชียร์อย่าให้มันชนพอนึกออกไหมครับอ่าพอเราเจียเรียบร้อยแล้วเราหมุนแล้วคล่องแล้วคลืบคลืบคลืบคล่องแล้วก็โอเคถือว่าหนึ่งหนึ่งอย่างนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือจบปัญหาไปหนึ่งอย่างแล้วนะครับผมทีนี้ก็มาดู หลังวาล์วอีกที่ผมบอกกันแหละ ใส่สปริงวาล์วให้เรียบร้อย ทางไอดีไอเสียใส่กระดึงวาล์วตั้งระยะวาล์วกับฝาเปาแบบนี้เลยแล้วก็ลองหมุนเอาคีมอะคีมจับตรงเนี้ย คีมคีมทางอะคีมปากจิ้งจอกแย่เข้าไปแล้วก็หมุน หมุนดู หมุนดูพอพอสปริงวาล์วทำท่าจะชนทำท่าจะนั่งดูว่ามันนั่งหรือเปล่า นะครับนั่งหรือเปล่า ถ้าไม่นั่งก็โอเคถ้านั่ง ถ้านั่งใช่ไหม ไม่ขุดหลังก็ต้องตัดสปริงวาล์ว ตัดตัดสปริงวาล์วให้มันสั้นลงอันนี้อันนี้สำหรับแนวทางสำหรับคนที่ว่าไม่มีสปริงวาล์วแต่งนะแต่ของผมผมเซ็ตไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่ยังไงถึงจะให้ผมเซ็ตเรียบร้อยแล้วยังไงเราก็ต้องเช็ค เพราะมันทำให้เราเป็นความเคยชินนะครับอันนี้สำคัญนะ มันเป็นความเคยชินของเรานะครับสมมติเนี่ย ลูกค้าคนคนนี้เขาสั่งผมไปเนี่ยทำไมผมให้ตัวไหนไปด้วยใช่ป่ะ เพราะบางทีอ่ะถ้าเขาจริงๆแล้วมันตัวนอกคู่เดียวจบแหละนะครับผมแต่คู่ในผมผมให้ไปเหมือนผมแถมไปให้อ่ะให้เขาไปไล่ดูให้เขาไปไล่ดูเพราะเขาเป็นช่างไงนะครับให้เขาไปไล่ดูเผื่อเขาอยากจะให้มันแข็งกว่านั้นเผื่อเขาจะไป remap เพราะว่ารถเขาเป็นบังลม เอส สาม เขาแปลงเป็น เอส สี่ แล้วเขาจะอาจจะไปไป remap ไงผมเลยแถมไปให้เขาไปนะครับแล้วก็เขาก็เพิ่มหัวฉีดผมด้วยนะครับเพิ่มหัวฉีดผมมาอีกหนึ่งหัวนี่นะครับ ก็เป็นชุดแบบนี้ให้ผมเซ็ตให้ก็จบเรื่องเหมือนกันแล้วแต่แล้วแต่สะดวกนะครับผมแต่ผมไม่ได้รับส่งฝามาให้ผมทำผมไม่ได้รับนะเพราะว่าผมมันเหลือนี้มันมันเอาเอาฝาใหม่ทำมันถูกแล้วมันส่งฝามาทำเลยไม่ไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับส่วนมากฝาที่มาก็จะช้ำมันหมดอะนะครับผมบาเบอร์ต้องต้องตีหลอดตีอะไรใหม่หมดมันก็เลยแบบไม่ค่อยคุ้มเดี๋ยวนี้มันมันมันถูกแล้วไงของมันถูกแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำคัญที่สุดเลยนะครับผมบางคนบอกว่าใส่ไปแล้วสมมติเราไปซื้อจากที่ไหนก็แล้วแต่เราซื้อมั่วตัวไปหมดเลยเราใส่เสร็จใส่กระดึงวงกระดึงวาล์วเราประกอบเสร็จเรียบร้อยเราไม่หมุน overlap ดูว่าสปริงวาล์วนั่งไหมอะไรนั่งไหมเราประกอบเลยอ่ะนั่นแหละที่กระดึงวาล์วหักกระดึงวาล์วแตกหรือว่าวาล์วรั่ววาล์วคดวาล์วอะไรก็แล้วแต่นั่นก็คือเหตุผลหนึ่งนะครับผมวิธีการง่ายที่สุดก็คือประกอบกับฝาเป่าแบบนี้ดูก่อนแล้วก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆถ้าติดคึกคึกอ่าแล้วก็ถอดต้องขยันต้องขยันหรือขยันถอดมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วต่อให้เป็นชุดคิดมันจะทำให้เราเคยชินเพราะว่าบางทีมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ผิดพลาดยังไงวะชุดคิดมันทำมามันไม่ไม่ผิดพลาดอยู่แล้วแต่บางทีเราประกอบเราคิดเรามั่นใจว่าเราถูกอะแค่เราใส่กระดึงวาล์วผิดด้านนี่ก็ก็ชนแล้วแคมมาท้องแคมตรงนี้ก็กินแล้วก็ชนแล้วต้องดูให้ดีนะครับผมทุกอย่างมันคือองค์ประกอบโดยรวมที่สำคัญนะครับเมื่อเราทำทุกอย่างมันโอเคแล้วเอ้ยฝาโอเคแล้วทีเนี้ยตรงเสื้อลูกไม่แทบจะไม่มีอะไรเลยถ้าเราเล็งแหวนถูกแทบจะไม่มีอะไรเลยทีนี้มันก็ง่ายในการที่ว่าเราประกอบเสร็จแล้วเราสตาร์ทเครื่องครั้งแรกมันก็มีความมั่นใจแล้วหนึ่งนะครับผมถ้ามันเงียบมันโอเคเราไป run-in เราไปลอง test ลองไล่ดูเรากลับมาเราก็มาลื้อดูอีกทีหนึ่งมันคือความเคยชินนะครับผมถ้าบางคนก็ที่ใส่อ่าลูกหัวนูนหน่อยก็ให้ลองแหวนหัวเทียนเอาหัวเทียนอ่าแหวนหัวเทียนที่มันติดกับหัวเทียนอ่ะอันเก่าๆมาลองแหวนสักตัวสองตัวเพราะว่าเพราะว่าอะไรถ้าเป็นลูกหัวนูนมันก็จะเต็มเบ้าพอนึกออกไหมมันนูนออกมามันก็จะอาจจะชนเขี้ยวหัวเทียนได้อันนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติที่เราต้องลองอยู่แล้วนะครับผมเป็นเรื่องปกติของรถแต่งอยู่แล้วนะครับเพราะลูกมันนูนขึ้นมาไงนะครับผมโอเคก็ถ้าถ้าที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือประเก็นทองแดงต้องใส่นะครับผมห้าหกห้าเจ็ดต้องใส่นะครับผมนะครับถ้าเป็นรถทิปใช้งานหน่อยนะครับต้องใส่นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก็ใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์โตๆแล้วก็พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ได้เลยนะครับเท่านั้นนะครับก็จัดไปทุกชุดผมมีให้หมดอ่ะผมเนี่ยนั่งนั่งทำวิดีโอผมเหงื่อแตกแล้วผมไม่ค่อยสบายด้วยนะครับผมมือแหกเลยตอนนี้มือแหกเลยเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ นะครับ เจ็บมากเลย ก็ ตอนนี้ใครตอนนี้ลูกค้าที่อ่าเบิกเบิกเรือนคว้านก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเจ็บมากเลยตอนนี้มันทำงานไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ก็แต่งพยายามแต่งแล้วมันเจ็บนะครับผมก็ ไปแล้วทุกคนรักทุกคน บ๊ายบายฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อไปแล้ว